สวัสดี เปิดกล่องแล้วนะ ชะอมไร้หนามป้าดอกไม้100 ต้น สวยงาม ชอบมากเลยที่ทำแบบนี้ แกะง่ายด้วยแล้วก็เนี่ยดูสิ ไม่เหมือนที่ซื้อตามร้านเนาะ ตามร้านจะเป็นตุ้มๆ ยอดเยี่ยมเลย ชมไร้หนามป้าดอกไม้100 ต้น ถ้าไม่เหนื่อยเกินไปก็ลงปลูกเย็นนี้เลย ขอบคุณมากๆค่ะ แค่นี้นะครับ นี่ดูสิ ดูสิ เนี่ย ใช้ตอกด้วยอ่ะ น่ารักปุงเบย ใช้ตอกมัดน่ะ ชอบจังเลย บายบาย